สวัสดีครับผมหลัง GoodTipIT นะฮะสำหรับใครที่ได้มือถือ iPhone 12 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งาน iPhone 12 เบื้องต้นกันนะฮะว่าจะมีการใช้งานอะไรกันบ้างสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดใช้ iPhone นะฮะหรือคนที่มาจาก Android ใช้งานยังไม่เป็นนะฮะก็มาดูคลิปนี้กันได้เลย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆกันนะฮะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยไป มาก่อนที่เราจะเริ่มการใช้งาน iPhone 12 เบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า iPhone 12 มีปุ่มมีสวิตช์อะไรกันบ้างก่อนนะฮะผมเดี๋ยวเริ่มจากทางด้านขวานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะฮะหนึ่งปุ่มเลย ทางด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่ม volume down volume up นะฮะแล้วก็ปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะฮะ มาเรามาเริ่มการใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะฮะโดยเริ่มจากการปลุกหน้าจอนะฮะก็จะมี สอง วิธีนั่นเองโดยการกดหน้าจอ สอง ครั้งนะฮะปึ๊บปึ๊บเนี่ยแล้วก็สแกน Face ไอ ดี หรือว่าพิมพ์รหัสผ่านเข้าไปได้เลย หรือว่าคุณผู้ชมจะกด power ด้านขวาก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นการปลุกหน้าจอเช่นกัน แล้วก็ปุ่ม power นี้นะฮะสามารถกดค้างนะฮะเพื่อเรียกเลขาของเราออกมาได้เลขา Siri นั่นเองออกมาใช้งานได้ อย่างนี้นะฮะ วันนี้อากาศเป็นไง Siri
ตอนนี้มีท้องฟ้าแจ่มใส และมีอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา
อ่าอย่างนี้ แล้วก็ปุ่ม power รวมกับปุ่ม volume up นะฮะกดพร้อมกันหนึ่งทีก็จะเป็นการแคปหน้าจอนะฮะอย่างนี้ ชึบ อ่าก็จะได้รูปแคปหน้าจอมาใช้งานแล้ว ต่อด้วย เช่นกันนะฮะปุ่ม power บวกกับปุ่ม volume up กดค้างนะฮะ ก็จะเป็นสู่โหมด ปิดเครื่องนะฮะเลื่อนเพื่อปิดเครื่องสำหรับกรณีเราเครื่องค้างหรือว่าเครื่องตกน้ำนะฮะก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนี่ฮะก็กด power ค้างเพื่อเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะฮะต่อด้วยปุ่ม volume down volume up นะฮะก็กดขึ้นก็จะโชว์กดขึ้นหนึ่งครั้งก็จะโชว์เป็นไอคอนตัวใหญ่นะฮะแต่ถ้ากดขึ้นสองครั้งเขาก็จะลดขนาดลงเป็นเล็กลงนะฮะซึ่ง เมื่อขนาดเล็กลงเราสามารถแตะที่หน้าจออย่างนี้นะฮะเพื่อปรับลดได้ เช่นกันนะฮะ แล้วส่วนสุดท้ายนะฮะของปุ่มของปุ่มนะส่วนสุดท้ายก็เป็นสวิตช์นะฮะในการเปิด โหมดปิดเสียงเปิดเปิดเสียงนะฮะครับเปิดสวิตช์ก็จะเข้าสู่โหมดปิดเสียงนะฮะเพื่อเวลาเราเข้าโรงหนังหรือว่าเข้าที่ประชุมก็จะได้ไม่รบกวนเรานะฮะเวลาใช้งาน ก็ใช้โหมดนี้เลยอ่าแล้วมาต่อกันที่หน้าจอนะฮะหน้าจอเราสามารถแตะที่ด้านซ้ายนะฮะ ปัดลงมาอย่างนี้นะฮะเพื่อดูศูนย์การแจ้งเตือนนะฮะว่ามีแอปตัวไหนแจ้งเตือนเราบ้าง ข้างบนก็จะแสดงวันที่และเวลานะฮะ แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็นไอคอนที่เราสามารถเปิดไฟฉายได้กดค้างนะฮะจะเป็นเปิดไฟฉายแล้วกดค้างปิด ด้านขวาก็จะเป็นเข้าสู่โหมดถ่ายรูปนะฮะ นะจะเป็นศูนย์การแจ้งเตือน และทางด้านขวานะฮะถ้าปัดลงมาก็จะเจอกับแผงควบคุมนะฮะที่จะแสดงฟังก์ชันลัดต่างๆ ที่เราสามารถกดใช้งานได้จากหน้านี้นะฮะข้างบนก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับ สาม จี Wi-Fi Bluetooth ก็เปิดปิดใช้งานตรงนี้ได้นะฮะและสามารถกดค้างนะฮะเพื่อขยาย แล้วก็เปิดใช้งาน Hotspot ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็น AirDrop ก็เปิดการใช้งานตรงนี้ได้นะฮะ โอเค แล้วก็ปัดเพื่อ ปิดหน้าจอนี้ลง ต่อด้วยส่วนหน้าจอด้านล่างนะ ถ้าปัดขึ้นก็จะเจอพวกแอปที่เราเปิดค้างทิ้งไว้นะฮะ สามารถปิดได้โดยการปัดขึ้นอย่างนี้นะฮะ เป็นการปิดแอปนั่นเอง ง่ายๆเลย และส่วนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือเกมต่างๆนะฮะ เราก็สามารถใช้ App Store นะฮะ ตัวนี้สีฟ้าๆตัวนี้คลิกเข้าไปได้เลย คลิกแตะเข้าไปได้เลย ก็สามารถกด get ได้เลยนะฮะ มันก็จะดาวน์โหลดไป ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคนไหนตั้งเครื่องให้สแกน Face ไอ ดี นะฮะ ก็จะมีการกด Confirm อย่างนี้ กด Confirm แบบกด Power สองครั้งนะฮะ ในการยืนยันการดาวน์โหลดแอปตัวนั้นๆ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไป สแกนหน้านะฮะ ก็จะดาวน์โหลดได้แล้ว นี่กำลังดาวน์โหลดนะฮะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะกลับสู่หน้าจอ Home ปกตินะฮะ ก็ปัดหน้าจอขึ้นอย่างนี้ ก็จะเข้าสู่หน้าจอ Home นะฮะ เอามาตัวแอปก็ดาวน์โหลดอยู่นะฮะตอนนี้ และถ้าคุณผู้ชมต้องการจะลบแอปเหล่านี้ทิ้งนะ ก็สามารถแตะค้างได้เลยนะฮะ ก็จะมีหัวข้อให้เลือกว่าเอาแอปออกกดได้เลย แล้วก็กดลบแอปอีกทีก็จะ แล้วก็ลบแอปอีกทีนะฮะ ก็จะลบออก หรือไม่งั้นคุณผู้ชมสามารถกดค้างที่พื้นหลังนะฮะที่ว่างๆ ก็จะมีเครื่องหมายลบขึ้นที่ไอคอน ก็สามารถกดลบทิ้งได้เช่นกันนะฮะ แล้วก็กดลบแอปอย่างนี้ได้ เช่นกันนะฮะสองวิธี เช่นเดียวกันนะฮะกับการย้ายแอป ย้ายตำแหน่งแอปนะฮะ ก็กดที่พื้นหลังนี่แหละครับ แล้วก็แตะที่แอป แล้วก็ลากนะฮะไว้ตำแหน่งที่ต้องการ หรือแอปเดียวกัน มาจากคล้ายๆกันก็สามารถแตะรวมกันอย่างนี้ฮะ เพื่อรวมกันก็ได้ หรือว่าเอาออกนี้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลย แล้วในโหมดนี้นะฮะเราสามารถเพิ่มวิดเจ็ตได้ด้วย โดยการกดบวกข้างบนนะฮะ นี่ก็จะมีวิดเจ็ตให้เลือกนะฮะ เป็นนาฬิกา เป็นแสดงอากาศ เป็นแสดงแผนที่นะฮะ เนี่ยอย่างนาฬิกา ผมเลือกนาฬิกาดู เดี๋ยวก็เพิ่มวิดเจ็ตเข้าไป อย่างนี้ฮะ แล้วก็กดพื้นที่ว่างอีกทีนะก็เรียบร้อยแล้ว ในการเพิ่มวิดเจ็ตเข้าไปนะฮะ แล้วถ้าคุณผู้ชมเปิดแอปไว้หลายๆตัวนะฮะ แล้วต้องการจะสลับไปใช้แอปอื่น คุณผู้ชมก็ปัดขึ้นอย่างนี้ฮะ แล้วค้างไว้นิดนึง ก็สามารถเห็นแอปที่เราเปิดใช้งานไว้อยู่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็เลือกได้เลย นี่นะฮะ สลับแอป หรือคุณผู้ชมอีกวิธีก็ไปด้านซ้ายล่างนะฮะ แตะค้างแล้วก็ปัดนะฮะ ไม่ใช่ ซ้ายล่างแตะแล้วปัดอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นการสลับใช้งานแอปที่เราเปิดใช้งานทิ้งไว้อยู่ ปิดก็เช่นเดียวกันฮะ ปัดขึ้นนิดนึง แล้วก็ปัดขึ้นเลยฮะ ก็จะเป็นปิดแอปนั่นเอง แล้วส่วนตัว iPhone ใหม่นะฮะ ก็จะมีในส่วนของ ด้านหน้าสุดนะฮะ ที่เป็น วิงเจ็ตนะฮะ รวมอยู่ตรงนี้ด้วย เราสามารถแก้ไขได้นะฮะ ว่าจะโชว์อะไรบ้าง และส่วนด้านหลังนะฮะ ก็เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นคลังแอปนะฮะ ที่เราดาวน์โหลดทั้งหมดเลย ก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเราสามารถมาลบตรงนี้หรือมา หาแล้วก็ลากไปใส่ตรงหน้าโฮมได้นะฮะ ก็เลี้ยงอยู่ตรงนี้เลย เป็นไงกันบ้างครับกับเทคนิคเบื้องต้นการใช้งาน iPhone 12 นะฮะ ไม่ยากเลยทีเดียว แต่ถ้าใครใช้ Android มาก่อนมาเปลี่ยนใช้งาน iPhone ก็อาจจะงงๆกันนิดนึงนะฮะ ก็ลองฝึกใช้กันดูแล้วกัน และก่อนจากกันไปคุณผู้ชมช่วยบอกหน่อยละกันนะฮะว่าคุณผู้ชมซื้อ iPhone 12 มาใช้งานนี้ติดปัญหาอะไรหรือเปล่าช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยละกันนะฮะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะตอบให้ และฝากติดตามเว็บไซต์ good tip it dot com ด้วยนะฮะ เว็บไซต์ที่รวมทิปทั้งคอมและมือถือดีๆอยู่ในนั้นนะฮะ อย่าลืมเข้าไปดูกันแล้วกัน วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ จะมีอะไรเด็ดๆมาอีกนั้น เดี๋ยวเจอกันแน่นอน สวัสดีครับ